เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงแนวคิดนะฮะ ที่เรียกว่าเป็น minimalist เนาะ อันนี้น่าสนใจมากก็คือว่า เป็นแนวคิดที่ทำให้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นนะแล้วก็ สะดวกนะฮะไม่ต้องมายึดติดกับอะไรมาก บางครั้งบางทีเนี่ยมันก็มองดูเผินๆมันกับเป็นแนวคิดแบบ นายพรานด้วยนะครับ ในยุคของพรานป่านะในยุคของพรานป่าที่ เวลาเราจะอพยพหรือว่าอยากจะย้ายนะสำมะโนครัวของเราเนี่ยก็สามารถเดินได้เลยนะไม่ต้องมาคิดว่าจะยกตู้เย็นไปยังไงนะครับยกโต๊ะคอมไปยังไงไม่ต้องมาซีเรียสตรงนี้นะแต่ว่า วิถีชีวิตในปัจจุบันนี้เนี่ย เราก็ไม่ใช่พรานป่าแล้วนะส่วนใหญ่เราก็จะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะมีถ้ำเป็นของตัวเอง <laughs> แล้วก็มีงานนะฮะที่สามารถทำในถ้ำนั่นได้นะแล้วก็สามารถดูแลชีวิตได้นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ก็มีความต่างออกไปนะครับจากในยุคนายพรานอยู่นะฮะแต่ว่า แนวคิด หรือว่ากระบวนท่านะในการใช้ชีวิตที่มันไม่ได้ยุ่งยาก ที่มันมีน้อยๆของเราเนี่ยบางครั้งบางทีมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ ในสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่า เปรียบเทียบกับการมีอิสรภาพทางการเงินเนาะ โค้ชหนุ่มแกก็บอกนะว่าการที่จะทำให้ตัวเองไปถึงอิสรภาพทางการเงินให้ ได้เร็วนั้นเนี่ยควรจะทำตัวเองนะให้เบานะ ทำการเงินตัวเองให้ สบายๆไม่ต้องไปหนักมาก ถ้าหนี้สินคือก้อนหินนะที่เรายัดใส่เป้นะ เวลาที่เราเดินเนี่ยมันก็จะหนักใช่ไหมมันถ่วงมันทำให้เราเหนื่อยนะเหนื่อยหนักกับชีวิต แต่ว่า ในทางกลับกันครับถ้าเราออกเดินนะออกเดินทางด้วย ตัวที่เบานะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเดิน ได้เร็วนะแล้วก็สามารถวิ่งได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาถ่วงนะครับตรงที่หลังของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ชีวิตนะครับมุ่งไปสู่อิสรภาพทางการเงินเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น การทำตัวเองนะให้เบาก่อนนะค่อยๆวางหินที่มีอยู่ในเป้นี้ลงก่อนนะครับจากนั้นเนี่ย ก็ออกเดินเราก็จะได้เดินได้เร็วขึ้นไกลขึ้นนะครับแล้วก็เดินได้สบายขึ้น มันก็จึงเป็นที่มาของแนวคิดนี้นะครับก็คือเป็นแนวคิดที่ ไม่ได้มีอะไร เยอะแยะมากมายเป็นแนวคิดเรียบๆง่ายๆบางคนอาจจะมีแนวคิดที่อยากจะซื้อบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนะแต่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เช่าเขาอยู่แทนนะครับ เมื่อ คิดว่างานที่ทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับ หรือบริษัทเขาจะประกาศปิดตัวอย่างเงี้ยก็สามารถย้ายที่อยู่ใหม่ได้นะครับ คราวนี้เนี่ย เมื่อชีวิตนะครับมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับมันมีช้อยที่ ให้เราเนี่ยมาเลือกต่ออีกเนาะเมื่อเลือกข้อที่1หรือข้อที่2แล้วนะมันก็จะมีข้อที่1กับข้อที่2ที่ซ้อน ข้อที่1กับข้อที่2เมื่อกี้อีกนะครับจึงทำให้เรานั้นมีตัวเลือกในชีวิต เนาะ คราวนี้เนี่ยการมีกระบวนท่านะครับที่ มันเรียบๆง่ายๆนะ ทำยังไงถึงจะให้ตัวเองเนี่ย สามารถ กลับมาได้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ทั้งในแง่ของการเรียกสตินะครับหรือว่าพลังใจ ก้าวข้ามความท้อถอยนะที่มาขวางทางอยู่นะ เขาก็จะมีคำพูดหนึ่งก็คือคำว่า mindset เนาะก็คือความคิดของความอ่านของเรานี่แหละนะครับ เราจะมองโลกใน มุมไหนนะครับ จากการที่เรานั้นได้เจอกับ สิ่งที่มันเข้ามาพิสูจน์ชีวิตเนาะ คิดง่ายๆครับ จะบอกว่าง่ายมันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่เราพยายามที่จะคิดแบบให้มันบวกที่สุดนะเอาพลังใจ ดึงกลับมาให้ได้มากที่สุดเนี่ยถึงแม้วันนี้มันจะเหนื่อยหนักเหลือเกินนะก็ขอไปนอนพักก่อนนะเมื่อมันนอนแล้วมันหายเหนื่อยแล้วก็กลับมาคิดใหม่ว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะ1 2 3 4เนี่ยก็ลองเขียนลอง ทำเป็น process ดูนะครับผม ถ้าในแง่ของการเงินเนี่ยเราสามารถวางแผนการเงินล่วงหน้าได้3เดือน6เดือนใช่ไหมฮะหรือว่า1ปี ผมว่าในชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะชีวิตก็ต้องวางเหมือนกันครับว่า1เดือนจากนี้เราจะทำอะไร1 2 3 4เดือนที่2เราจะทำอะไรเดือนที่3จะทำอะไรเดือนที่4จะทำอะไรนะแล้วก็6เดือนเนี่ยมีอะไรที่ต้องทำบ้างเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราอยากจะทำถ้าใครติดตามSANGKATIมานานนะผมจะพูดถึง คำว่าเป้าหมายบ่อยจริงๆนะในช anel นี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เรารู้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องมีคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนะครับเพราะว่า เป้าหมายนั้นมันตอบโจทย์อยู่แล้วว่า ทำไมเราต้องไปถึงเป้าหมายนั้นทำไมเราต้องอยากเป็นคนที่เก่งขึ้นนะ มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นนะ ทำไม นะซึ่งทุกคนก็น่าจะตอบคำถามนี้ได้อยู่แล้วว่าทำไมต้องไปถึงจุดนั้น เนาะ คราวนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่ว่า คิด แล้วก็ทำแล้วมันก็สำเร็จเลยนะไม่ใช่มันต้องอาศัยเวลานะแล้วก็ พลังใจ ที่มากพอสมควรนะครับ กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้แต่ ระหว่างทางครับมันต้องเจอปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การ ไม่ต้องคิดอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับบนพื้นฐานที่เราทำการบ้านมาพอสมควรแล้ว ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนัก นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันกังวลได้แต่พอประมาณเนาะ อย่าง เนี่ย หนี้ของเจ้าหนี้ยังไม่จ่ายเลยนะ แต่เวลานี้เนี่ยมัน 2:00 แล้วนะ บางครั้งบางทีก็ ทำไงวะเจ้าหนี้ก็คงจะหลับแล้วมั้งป่านนี้นะก็ขอนอนก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาคิดใหม่ว่าเราจะหาเงินที่ไหนไปคืนเจ้าหนี้ดี ทั้งในเรื่องของ การเป็นหนี้นะครับหรือว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ผมก็ได้ฟัง ทอล์กโชว์ของโค้ชหนุ่มด้วยนะครับแกบอกว่ามันเป็นเหมือนมายาคติเนาะที่ ทำให้มนุษย์เราเนี่ย เชื่อนะครับในสิ่งที่ตัวเองนั้นมองเห็นแล้วก็คิดว่า มันก็คงจะแย่อย่างนั้นอย่างนี้1 2 3 4แต่ในความเป็นจริงแล้วเราคิดไปเองทั้งหมดเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรเป็นของเราจริงๆหรอก เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อเรา สิ้นอายุขัยไปนะเมื่อเราตายไปสิ่งที่เราหามาได้นะไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สมบัตินะครับ หรือว่าหนี้สินในกรณีที่เราจูงมือลูกนะครับไปเซ็น รับหนี้แทนพ่อนะครับรับหนี้ต่อจากพ่ออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะ กลายเป็นของที่อยู่บนโลกนี่แหละครับมันไม่ได้หนีไปไหนเลย มันเป็นแค่สิ่งที่เราใช้นะครับในชีวิต มันเป็นสิ่งที่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิต ให้ เราได้ใช้ชีวิต ที่เราคิดว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนนะครับ เงินก็มีหน้าตาประมาณนั้นแต่คนส่วนใหญ่ก็ มี ที่อยากจะใช้เกินตัวนะครับเกินกำลังเคยหาได้เท่านี้แต่ว่ามันไม่พอใจมันต้อง ใช้แบบนี้สินะครับแต่พอ เซ็นกู้มาแล้วนะฮะรับเงินมาแล้วขอเงินเขามาใช้แล้วเวลาคืนเขาไม่ได้เต็มจำนวนนะก็ต้องมานั่งเสียดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยกันนะครับ แต่ว่าถ้าคนวางแผนเป็นเนาะเตรียมนะมือเพื่อที่จะรับ กับสิ่งตัวเองนั้นได้ก่อไว้เพราะว่าสิ่งที่เราไปก่อไว้เนี่ยมันก็จะมีผลนะ reaction กลับมาแน่นอนนะเราไปกู้เงินเขา ถึงเวลาที่ต้องจ่ายเราก็ต้องเตรียมเงินเพื่อที่จะจ่ายนะครับ แต่ถ้าไม่เตรียมจึ๊บแต่ถ้าไม่เตรียมเงินปุ๊บเนี่ย พอถึงเวลาแล้วเราหายไปเลยนะแบบนี้มันก็กลายเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ แล้วคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยจะเอา ความคิดที่ไหนครับที่จะมาทำให้ตัวเองเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ในชีวิต ในวันที่เราไม่มีนะครับผมว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการเดินเข้าไปที่ธนาคารอาจจะเขินหน่อยนะผมก็ เคยเดินเข้าไปคุยนะ อันนี้คือในตอนที่เรายังไม่เป็นหนี้เสียเราก็ถามว่า พี่ครับ ผมจ่ายไม่ไหวครับ มีขั้นตอนที่จะช่วยเหลือผมยังไงบ้าง นะ ก็ไม่คุยครับเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาบอกว่ายังไม่มีมาตรการอะไร ผมก็บอกว่าพี่ เดือนหน้าผมก็จ่ายไม่ได้นะเดือนต่อไปผมก็จ่ายไม่ได้นะครับ ก็นั่งรออยู่ตรงนั้นนะ รอไปครับ อีกสักแป๊บหนึ่งครับเขาถึงค่อยเดินมาคุยกับเราว่า จะหาทางออกยังไงนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราไปบอกก่อนนะอย่างน้อยมันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ที่เรามีอยู่นะครับว่า เราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะว่าไม่มีใครช่วยเราครับ อย่าคิดว่าเวลาเราเกิดปัญหาแล้วจะมีคนอื่นมาช่วยไม่มีหรอกครับ ก็มีแต่เรานี่แหละที่ต้องมานั่งดูปัญหาตัวเองนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะ นะ คราวนี้เนี่ย เมื่อเราเจรจาได้แล้วเนาะอันนี้คือในเรื่องของหนี้สินนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย เห็นทางออกนะครับว่า จะทำยังไง กับ1เดือน2เดือน3เดือน ข้างหน้าที่จะมาถึงนี้นะคืออดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้ละแต่ว่า อนาคตเนี่ยที่มันกำลังจะมาเนี่ย มันพอมีอะไรที่จะปรับจะลด จะคุยได้ไหมนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่า มันเรียบง่ายมาก เราเป็นหนี้กับใครเราเดินไปคุยกับเจ้าหนี้เลยครับ ไม่ต้องไปถามเพื่อนว่าโอ้ติดหนี้ธนาคารเท่านั้นเท่านี้ จะทำยังไงเนี่ยเครียดมากเลยเนี่ย เดินคุยเลยนะเดินไปคุยลองเปิดใจดู บางครั้งบางทีเขาปฏิเสธเราก็ไม่เป็นไรครับ ปฏิเสธก็ไม่เป็นไร ก็เดินไปอีกสาขาหนึ่งคุยให้เยอะผมว่าน่าจะดีนะ <laughs> ไปคุยเลยฮะคุยไปถามไป อาจจะเขินหน่อยแรกๆครับแต่ว่าพอทำไปบ่อยๆก็ไม่ได้รู้สึกเขินละ <laughs> รู้สึกเฉยๆแล้วนะไปไปมาๆ เจ้าหน้าที่สินเชื่ออาจจะกลัวเราด้วยซ้ำเนาะ เมื่อก่อนเนี่ย การที่ เราจะขอกู้เนี่ย อันนี้ผมฟังรุ่นพี่มาอีกทีหนึ่งนะครับรู้สึกว่า โอ้มันยากนะยากจริงๆนะแต่ว่าทุกวันนี้โอ้โห ที่ไหนก็มีนะฮะขอแค่ว่าคุณอยากใช้เงินเท่าไหร่แค่นั้นเอง ไม่มีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาเอาอะไรมาคิดนะ <laughs> บางครั้งบางทีก็ น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ อ่ะสำหรับการกู้เงินเนี่ยก็ ต้องมีสตินะฮะ ในการที่จะกู้เนาะ ถ้ามันเริ่ม เข้าสู่กับดักนะฮะการที่มันจะออกเนี่ยก็ยาก นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราจะคิดจะทำนะมันต้องมีแผน นะมีแผน1แผน2แผน3 เพื่อสำรองไว้นะ เราไม่แน่ว่า ไม่แน่นะว่าบางครั้งบางทีกำลังทำงานหาเงินเก็บเงินอยู่ดีป่วยอย่างเงี้ย ไม่สบาย ตกงานเนี่ย มันเกิดขึ้นได้หมดเลยเพราะฉะนั้น เตรียมตัวเองให้พร้อมนะทุกสถานการณ์เลยผมว่า มันนี่โค้ชแกชอบพูดเสมอนะว่า ทีมฟุตบอลที่มีกองหน้าที่แข็งแกร่งเนี่ย มีโอกาสที่จะชนะนะครับ แต่ว่าทีมที่มีกองหลังที่ดีนะ มีโอกาสที่จะได้แชมป์นะครับผมเพราะฉะนั้น ฝึกกองหลังเราให้ดีนะเงินสำรองเรา พยายามเก็บนะเตรียมให้ได้ เวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไม่ปวดหัวเนาะ เดือนที่แล้วผมก็รู้สึกว่าก็ยังอยู่ในแผนเราอยู่นะฮะกองหลังเรายังแม่นอยู่นะกองหน้าเรายิงไม่เข้านะอาจจะมีเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าแผงหลังเราเนี่ยแน่นปึ๊กนะฮะ ก็ รอดมาได้นะครับแล้ววันนี้สิ้นเดือนแล้วเงินเดือนออกแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเบาใจผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มารอลุ้นอีกทีว่าเดือนหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ1 2 3 4แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดถึงมาเนี่ย มันมีแผนที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองเตรียมแผนกันไว้ดูนะครับว่าจะเอายังไงกับชีวิตนับจากนี้เนาะ อ่ะ วันนี้นะครับ พูดถึงกระบวนท่า ผมก็ไล่มาซะยาวเลย สุดท้ายก็ขอขมวดปมในลักษณะนี้แล้วกันนะครับก็คือว่า มนุษย์เราเนี่ย หาเงินไม่ได้เกินความสามารถของตัวเองใช่ไหมฮะอันนี้มันนี่โค้ชแกก็พูดว่า มนุษย์เราเนี่ยมันหาเงินไม่ได้เกินความสามารถของตัวเอง ถ้า สิ่งที่เรารู้นะฮะสิ่งที่เราเข้าใจ มันถูกต้องเนาะแล้วมันก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าหลักเนี้ยมันถูกต้อง วิธีการนี้เนี่ย มันทำแล้วมันได้ผล นะ ผมว่า ถ้าเราเปิดใจสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ลองเนาะลองทำนะครับ ไม่ต้องคิดว่ามันจะทำไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้นะ ให้เราลองทำก่อนนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ผมว่าแค่ความรู้สึกที่ได้ลองทำเนี่ยมันก็ มีความปิตินิดๆแล้วนะครับว่า อะไรนะมันจะมีคำพูดที่ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช่ไหม10ตาเห็นยังไม่เท่าลงมือทำนะ จะเป็นลักษณะนี้มันเหมือนมันจะเข้าใจนะเข้าใจเองโดยธรรมชาติเลยว่าอ๋อเวลาเราทำมันเป็นลักษณะนี้นะมันมีความรู้สึกแบบนี้นะมันมีขั้นตอนแบบนี้นะ เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็คิดใหม่นะครับ พัฒนาใหม่ให้เวลากับมันใส่ใจกับมันสักนิดหนึ่งแล้วก็ทำใหม่นะ เขาทำมีคนเข้ามาทำลายไม่เป็นไรครับเราก็มีคนเข้ามาทุบก็ไม่เป็นไรครับเราก็หน้าที่เราก็คือสร้างใหม่ครับ มีคนเข้ามาทุบเราก็สร้างใหม่ สร้างใหม่เรื่อยๆนะจนที่เขาจะเข้ามาทุบเนี่ยเขายอมรับนะว่า สินค้าบริการที่เรา ทำออกมาเนี่ย มันดีนะครับแล้วมันก็มีคุณค่าจริงๆจนเขาไม่ได้อยากจะทุบหรือว่าไม่อยากจะ ทำลายทิ้งนะครับ คำว่ากระบวนท่าน้อยๆนะครับหรือว่าไม่ต้องใช้ท่าเยอะหรอกเนี่ย ก็คือ การดำเนินชีวิตนี่แหละนะครับผมว่า ยิ่งน้อยยิ่งดีนะสำหรับผมนะเหมือนกับว่ามันไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรมากมายครับ พอมันเยอะปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นนะครับผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เลยนะ การมีอะไรที่ พอประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เดือดร้อนผมว่าอันนี้เนี่ยมันกำลังดีเลยนะครับสำหรับ การใช้ชีวิต เนาะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบใจเพื่อนทุกคนนะที่ เข้ามาฟังกันนะครับแล้วก็คนที่ได้ติดตามย้อนหลังด้วยนะครับ ผมไลฟ์สดไม่ได้เลยนะเพราะว่าเน็ตที่บ้านไม่ดีแล้วนะครับผมก็เลยขออัดเป็นคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนๆได้ดูย้อนหลังแล้วกันนะครับผม1 เดือนที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าจะมีคนมาซับ ช่องเราเพิ่มนะก็ขอบคุณขอบใจด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ใส่ภาพบ้างล่ะครับพี่นะผมไม่มีเวลาตัดครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคือ เราเอาเวลามาเรียนนะแล้วก็ทำงานด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นงานที่3ของผมนะแต่ผมก็อยากทำ <laughs> แต่เราไม่มีเวลาตัดแล้วก็ไม่มีเอาภาพมา ใส่ในวิดีโอนะก็เลยมีแค่เสียงนะมาให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะทั้งปีนะที่ผ่านมา มีแค่เสียงเนาะยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะครับขอบคุณที่ ชื่นชอบในเสียงนี้นะครับขอบคุณที่ชื่นชอบในสไตล์การพูดแบบนี้นะครับผม ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณขอบใจเพื่อนทุกคนครับ ฝันดีครับ